ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pokémon Imaginary Thailand คอนเทนต์วิดีโอแห่งจินตนาการ ที่จะดึงเอาโลกของโปเกมอนมาสู่ประเทศไทย และนำเสนอความเป็นไทยผ่านมุมมองของโปเกมอน ถ้าพร้อมกันแล้วไปวิ่งไล่จับจินตนาการกันเลยครับ
เงาของใคร
ก่อนจะพูดอะไร ผมขอเปิดเพลงแบบเล่นใหญ่ไฟกระพริบก่อนเลยครับ ไป ทาดา และนี่ก็คืออวตารของพีต้าหรือพีทแห่งมาโซนั่นเองครับ ไม่ได้เจอกับพีทนานเลย ยังไม่ลืมกันนะ หลังจากนี้ก็จะเห็นหน้าพีทบ่อยๆนะครับ จะได้ไม่ลืมกัน ผมน่ะรักโปเกมอนทุกตัวของผมนะครับ แต่บอกตามตรงเลย การติดอยู่กับฟังก์ชันเดียวนานๆ เป็นอะไรที่กินพลังงานชีวิตน่าดูชมเลยครับ ที่ผ่านมาผมใช้ทั้งพลังสมองและ passion ทั้งหมด ไปกับการสร้างโปเกมอนเริ่มต้นทั้ง เก้า ตัว ซึ่งมันดูดพลังวิญญาณของผมมากจริงๆครับ แต่วันนี้ได้ฤกษ์ทำคอนเซปต์ใหม่กันแล้ว วันนี้ผมก็เลยกระดี้กระด้าเป็นพิเศษนะครับ ใน อี พี ห้า นี้จะเป็นคอนเซปต์อะไร ผมจะขอเกริ่นด้วยการอธิบายผ่านโปเกเด็กนะครับ เสร็จแล้วเรากลับมาคุยกันต่อนะ
โปเกมอนพาหนะ ภูมิภาคซูวาน่ามีการปกครองย่อยสี่เขตการปกครอง เนื่องจากสภาพภูมิประเทศที่มีความแตกต่างกัน และต้องใช้รูปแบบการคมนาคมเฉพาะตัวเท่านั้น จึงจะสามารถเดินทางภายในพื้นที่ทรหดที่แตกต่างกันได้ จึงเกิดระบบขนส่งโปเกมอนที่เรียกว่า PokeTrans
นี่น่ะเหรอเขตการปกครองลาชาน่าที่เคยได้ยินว่าแห้งแล้งน่ะ ไม่คิดว่าจะแห้งแล้งขนาดนี้ มีแต่พื้นที่ดินแตกระแหงสุดลูกหูลูกตาเลย แบบนี้คงเดินไม่ไหวแน่ๆ นี่นี่พาฉันบินไปทีสิ
แบบนั้นไม่ได้นะพีท
ศาสตราจารย์ธนัทเหรอครับ
ใช่ ฉันเอง เรื่องที่เธอจะเดินทางข้ามทุ่งแล้งผ่านเขตการปกครองราชนาไปด้วยโปเกมอนนกน่ะ เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ อากาศในเขตนี้ร้อนมาก ยิ่งสูงก็ยิ่งร้อน สิ่งสำคัญก็คือน้ำ เพราะงั้น เธอจึงจำเป็นต้องใช้บริการโปเกมอนพาหนะของราชนาที่มันจะ
ศาสตราจารย์ครับ โปเกมอนตัวนั้นคืออะไรเหรอครับ
นั่นมัน ไม่ไม่สิ ฉันอยู่ที่นี่ต่อไม่ได้แล้ว กองกำลังซาลิมะอาจพบตัวฉันก็ได้ อยากรู้อะไรถามโปเกเด็กแทนแล้วกันนะ ฉันไปละ
ช้างสุรินทร์ ก๊อกน้ำ ลายไทยคลื่นน้ำ นำเข้าข้อมูล กำลังประมวลผล การประมวลผลเสร็จสิ้น การโกยู โปเกมอนช้างแทงน้ำ การโกยูถูกใช้อย่างแพร่หลายในฐานะโปเกมอนพาหนะประจำเขตปกครองลาชาน่า มันสามารถเก็บและปล่อยน้ำสะอาดได้ อันเป็นสิ่งจำเป็นในการเดินทางระยะไกล ทั้งยังทำความเร็วได้ดี และบริเวณที่นั่งบนแผ่นหลังมีอุณหภูมิที่เย็นสบาย
และนี่คือโปเกมอนพาหนะตัวแรกครับ การโกยู ก่อนจะรู้จักมันในฐานะโปเกมอน ไปรู้จักมันผ่านการออกแบบกันก่อนครับ แน่นอนว่าภาพลักษณ์ทั้งตัวจะใช้ช้างเป็นแรงบันดาลใจนะครับ บริเวณด้านบนออกแบบโดยมีภาพของเก้าอี้นั่งช้างเป็นจุดหลัก แต่เนื่องจากต้องการให้บริเวณที่นั่งเป็นส่วนหนึ่งของโปเกมอนเลยตั้งแต่แรก จึงออกแบบมาเป็นแบบนี้ครับ ส่วนของงวงเราใช้หัวก๊อกมาแทนเพื่อให้รู้สึกถึงความสะอาด และไม่มีอะไรเป็นตัวแทนของการกักเก็บน้ำได้ดีไปกว่าหัวก๊อกอีกแล้วครับ ทางด้านหลังใส่ลวดลายหยดน้ำเข้าไป เพื่อให้เห็นถึงธาตุน้ำที่เป็นธาตุรองของโปเกมอนตัวนี้ครับ ส่วนลายที่ท้องคือลายที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากลายไทยคลื่นน้ำ ทีแรกเราวาดเป็นท้องใสๆที่มีน้ำอยู่ด้านใน แต่มันกลับให้ความรู้สึก hard sell เกินไป แล้วเราก็อยากใส่กิมมิคความเป็นไทยลงไปด้วย จึงเปลี่ยนมาเป็นลายไทยคลื่นน้ำแทนครับ สุดท้ายก็คือใบหู ส่วนนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากลายไทยคลื่นทะเล ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เห็นถึงความเป็นไทยและความเป็นธาตุน้ำครับ จบแล้วนะครับสำหรับมุมมองการดีไซน์ ต่อไปเราไปต่อที่ข้อมูลความเป็นโปเกมอนกันเลยนะครับ การโกยูโปเกมอนธาตุปกติและน้ำ มันเป็นมิตรและใจดีกับทุกคน สามารถเดินทางไกลๆด้วยความเร็วคงที่ และไม่กลัวความร้อนจากแสงแดด เพราะภายในร่างกายของมันมีพื้นที่สำหรับกักเก็บน้ำปริมาณมาก อีกทั้งผิวกายของมันก็ค่อยๆปล่อยไอน้ำเย็นๆออกมาเป็นระยะๆ แม้จะเห็นว่าเป็นโปเกมอนพาหนะ แต่การโกยูก็ถูกใช้งานในฐานะโปเกมอน battle เช่นเดียวกัน เพราะมันค่อนข้างมีพลังป้องกันกายภาพและป้องกันเวทโดดเด่น ใช้เป็นตัวยืนในการ battle ได้เป็นอย่างดี การโกยูหมายเลข ศูนย์หนึ่งศูนย์ ความสูง สามร้อยยี่สิบ เซนติเมตร น้ำหนัก สองพันห้าร้อย กิโลกรัม Ability Glove Missile กลับมาพร้อมกับของแถมในปากเสมอหลังใช้ Surf หรือ Dive มาพูดถึงส่วนสูงกันสักนิดนะครับ โดยทั่วไปแล้วความสูงของช้างไทยจะอยู่ที่ราวๆ สองร้อยถึงสองร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะครับ แต่ผมเพิ่มขึ้นไปอีก เพราะต้องการให้การโกยูมีขีดความสามารถที่สมเหตุสมผลในการบรรทุกคนประมาณ สี่ถึงหก คนครับ จากกราฟจะเห็นได้ว่าการโกยูมีพลังป้องกันเวทและพลังป้องกันแบบทั่วไปค่อนข้างดี ถ้าพูดถึงการ battle ก็น่าจะเหมาะกับการเป็นสายแท้งนะครับ สุดท้ายคือ Evolution Line ครับ การโกยูไม่มีร่างวิวัฒนาการนะครับ และนี่คือทั้งหมดของโปเกมอนพาหนะตัวแรกของเรา การโกยูครับ มีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้างไปดูกันเลยครับ การโกยูเป็นโปเกมอนตัวแรกที่นักเขียนคิดจะใส่ลายไทยเข้าไปในโปเกมอนแบบจริงๆจังๆ มีทั้งลายที่ท้องและที่หูนะครับ เรารอกันมานานพอสมควรกับโปเกมอนที่สามารถ represent ความเป็นไทยได้แบบชัดเจน ซึ่งพอเป็นช้างพวกเราก็มีมติในทางเดียวกันว่าควรจะใส่ความเป็นไทยแบบที่ชัดๆลงไปได้แล้ว จึงออกมาเป็นลวดลายไทยแบบนี้ครับ และสำหรับใครที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้โปเกมอนในการเดินทาง คือจะอธิบายอย่างนี้ครับ เขตการปกครองราชาน่าไม่ได้เป็นทุ่งแห้งแล้งทั้งหมดนะครับ แต่จะมีส่วนของเมืองที่รวมกันอยู่เป็นกระจุกกระจุก ซึ่งไม่ได้เป็นพื้นที่แห้งแล้ง แต่ระหว่างเมืองถึงเมืองแทบทั้งหมดเป็นทุ่งแห้งแล้งทั้งสิ้น ดังนั้นหากเป็นการเดินทางระยะสั้นๆภายในเมือง เทรนเนอร์สามารถเลือกวิธีการเดินทางตามความสะดวกของตัวเองได้เลย แต่หากจะต้องเดินทางจากเมืองหนึ่งไปอีกเมืองหนึ่ง ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้บริการโปเกมอนพาหนะอย่างการโกยูครับ จะไม่ใช้ก็ได้ครับ แต่การใช้บริการเป็นเรื่องที่สะดวกขึ้นมากๆครับ จบแล้วครับ บอกล่วงหน้าไว้เลยนะครับ เราจะอยู่กับ อี พี ห้า ทั้งหมด สี่ part นะครับ เพื่อที่จะเปิดตัวโปเกมอนพาหนะทั้ง สี่ เขตการปกครอง วันนี้เปิดตัวเจ้าช้างการโกยูไปแล้ว อีก สาม part ที่เหลือจะเป็นโปเกมอนหน้าตาแบบไหน อย่าลืมติดตามกันต่อด้วยนะครับ
สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามเพื่อไขว่คว้าความฝันและจินตนาการไปด้วยกัน กดแชร์เพื่อบอกให้ทุกคนรู้ว่าโปเกมอนประเทศไทยก็มีแล้วนะ และอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมอยากรู้ว่าโปเกมอนประเทศไทยของทุกๆคนเป็นยังไงกันบ้าง แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ